สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ อยู่กับอาบอสครับ ตอนนี้เรามาเที่ยวทะเลใช่ไหมครับอาบอส วันนี้เขาอยู่ตลาดช่องแสมสารครับพี่น้องครับนี่ครับ บรรยากาศวันนี้เขาจะไปหาดนางรอง หาดนางรองนะครับหาดนางรองคือนางรำนี่แหละ เขาไปเลือกน้อย เราไปจอง เขาไปจองในเว็บไซต์ของไอ หาดน้ำใสแล้วมันเต็มครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เลย สิไปหาหมองพักกันข้างนอกกันครับเดี๋ยว สิพาไปเบิ้งตลาดไปหาซื้อของกินครับกับลูกไส้ใช่ละไป เอาวะ นี่บรรยากาศครับพี่น้องครับ บรรยากาศที่จอดรถตรงตลาดนะครับ ไปเลยไปเลยบอส โอ้ ปลากระพง สดๆหมึกสดๆครับพี่น้องครับ อ๋ออันนี้นึ่งมาเลย ปูม้าแกะเนื้อนึ่ง นี่ครับพี่น้องครับโอ้เป็นตาแซ่บ หวานครับ จัมโบ้ อาร์ตตัวใหญ่เลย จัมโบ้200โคตรพ่อโคตรแม่กุ้งตัวหนึ่งป๊าด ตัวใหญ่แต่ว่า โล300
ได้ของครบแล้วครับ ไปลุยกันต่อเลย
ประมาณนะครับพี่น้อง คนกะบ่ถือว่าหลายบ่ถือว่าหน่อยพอดีพอดีเนาะ เล็กหน่อยหลายเจ้าซาเลย เอา ไปไหมครับ ต่อไปอีกครับของเราอยู่ลึกครับวันนี้ เข้าได้บ่องพักแล้วใช่ไหมบอส ได้ที่พักแล้วเรียบร้อยแล้ว ได้ที่พักแล้วครับไปเบิ้งนี่ครับ เตียงดูบรรยากาศครับนี่ครับอ๋อเปิดระเบียงออกมาเห็นทะเลเลยครับพี่น้อง นี่ครับที่พักครับ นี่ บรรยากาศดีมากครับ เปิดออกมาเห็นวิวทะเลเลยครับพี่น้องครับ ติดภูเขาครับข้างหลังติดภูเขาครับข้างหน้าติดทะเลครับผม พาไปเบิ่งบรรยากาศ หาดนางรองครับพี่น้องครับ ฝั่งที่เราเข้ามาก็จะเป็นหาดนางรำนะครับ จะมาสิ้นสุดที่หาดนางรองนะครับผม โซนนี้ก็สิเป็นโซนสำหรับคนที่ บ่ได้ซื้อกับข้าวกับปลาเข้ามาสั่งกินอยู่พี่เลย เขาจะมีโต๊ะให้ครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดที่บ่ได้จอดตลาดเนาะ บ่ได้จอดตลาดบ่ได้ซื้อ ของทะเลเข้ามาครับพี่น้องครับมีสิมีโซนให้นั่ง แต่ว่าต้องสั่ง นะครับ ต้องสั่งร้านเพิ่นนะครับพี่น้องครับนี่ มาจักหน่อยลูกชายก็สิลงมาคือกันแหละครับพี่น้อง อันนี้กำลังกินปลาหมึกกินกุ้งอยู่ครับ หิวข้าวอยู่ มาเบิ่งความใสของน้ำครับพี่น้องครับนี่ น้ำใสมากเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ใส บ่ต้องห่วง น้ำนี่ พู้นน่ะ ใสแฮง ใสมาก เดี๋ยวแลงๆ สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบ อันนี้รอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ สิเที่ยงแล้ว ฮ้อนแดด ลงไปเดินเล่นเลย
ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้อาบอสสนุกมากๆ เลย เจอกันคลิปหน้านะครับ